สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ตอนนี้นะครับก็มีรถนะครับมาจอดบริเวณหน้าลานพ่อปู่นะครับเนาะ เพื่อนก็มาไหว้ปู่นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะ ตอนนี้นะฮะ ก็เป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งสี่ประตูนะครับ
ขายข้าวไหม ขายข้าวหรือเปล่า
นี่นะครับบรรยากาศหน้าบ้านนะ ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะ มาจอดถ่ายรูปนะฮะ
ขายข้าวไหม เฮ้ย
ฮะ พี่
เขาวะ
โอ้ อะไรนะ จะเกิดขึ้นกับร้านกาแฟกกอกครับ ร้านกาแฟกกอกจะทำอะไรนะฮะ โอ้ พี่กีจะทำอะไรร้านกาแฟนะฮะ มีประตูด้วย มีหน้าต่างเหรอ จะติดแอร์หรือเปล่านะฮะ โอ้ วันนี้เราต้องอัปเดตนะฮะ ร้านกาแฟกกอกนะฮะ นะ ตอนนี้พี่คนนี้เขาก็มา น่าจะมาคนเดียวนะ มาไหว้ปู่นะฮะ บรรยากาศนะฮะ ช่วงเที่ยงพอดีนะฮะ นี่นะฮะ ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะ มาด้วยกันสองท่านนะฮะ จากรถโตโยต้าเนาะ มาจอดไหว้พ่อปู่นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ไปซื้อน้ำอยู่ร้านช่างพงนะฮะ
ตำแล้วหรอบ่ โอ้ คือเงียบแต่ว่าถามหาส้มตำไหม
เอาลุงพลมาไปฮอดไสอยู่บ่เดี๋ยวนี้เจ้าน่ะ
ซ้อ เดี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ อ้าว ได้ยินมาว่าขายก๋วยเตี๋ยว เอาผัดมาม่าให้แน่ครับ ใส่หมูหลายๆเด้อ ครับผม เดี๋ยวผมย่างไปเอาดอก
นี่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาอีกรายหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ
ลืม ลืม ลืม
บ้าน
มารางวัลนะครับ
ครับ
น้องชมพู่อยู่ทางใดบัดนี้ฮะ
บ้านน้องบ่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ก็นักท่องเที่ยวเนาะ จะมาจากร้อยเอ็ดนะฮะเนาะ มาเดินเที่ยวที่ลานพ่อปู่พญานาคนะครับเนาะ พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
อ้าว ผมมาจากไหน ที่ภาษาของเขาไม่ใช่ไหม นาย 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 ขอเบอร์หน่อยเร็ว พูดมา FC จะโอนเงินมาให้ นาย ขอเบอร์มาด่วนเร็ว ฮะ ไปต่อ
ใจสิขาด
ใจสิขาด ไปกินข้าวมา
ร้านตะกร้อบ่มีพัดลมมาเนี่ย
โอ้ย ร้อนแฮงเลย เอ้ย มันมีพัดลมอันนั้นอยู่เด้ พัดลมอันแอร์นะ เอานะ
นั่นแหละครับ เราบ่ได้เปิด
เอา เปิดเอาเลย เราเอา
โต๊ะมันน้อยกว่า ก็เลยบ่ได้เปิด
ครับ อ๋อ
จากนี่ไป
ครับ
แยกบ้านก้านเหลืองนี่ไกลปานใด
บ้านก้านเหลือง ต้องถามช่างพง ช่างพง บ้านก้านเหลืองไปไกลบ่
ประมาณ 40 โล
อ๋อ 40
40 โล
ครับ ประมาณ 40
เอาแม่ถ่ายรูปก็ยูทูบเบอร์เหมือนกันนะ
อ๋อ
ไกลกว่าไปไอ้นั่นตัวนี้
ครับผม
ไกลกว่ากลับไปเขาวงตัวนี้
บ่ อ๋อ
แสดงว่าเฮาต้องกลับคืน
ครับ
แล้วจะไปไสครับบัดนี้
สิไป
แม่สิกลับร้อยเอ็ด
สิกลับร้อยเอ็ด อ๋อ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขี่รถมาเล่น อ๋อ ไปมาแต่โควิดบ่ได้ไปไส มันก็ขี่รถมาเรื่อยๆ ก็เลยว่า โอ้
ครับ
มาเบิ่งบ้านลุงพลกันนะ แสดงว่าเราก็มีชีวิตปกติธรรมดาซุมื้อนี้
ครับ ปกติครับ
พวกตัวอยู่บ้านใดคะลูก
อยู่สกลนะครับ
โอ้ มาพักมาหยังอยู่พี้
บ่ครับ ไปกลับครับ
ทางมันเป็นเขาบ่
ไปกลับ
ทางลงไป
ไปขึ้นเขาไหม ก็ขึ้นอยู่นะครับ มันจะมีโค้งหลายครับ
ทางนี้โค้งโค้งหลายครับ
100 โล 100 โลเข้า
เข้ามุก
มุกดาหาร 100 กิโล โค้งหลายครับ ถ้าบ่ชินทางนี่ กว่าสิไปแต่ละโค้ง แล้วมันสิมีช่วงที่มันบ่มีสัญญาณนะ มันจะขึ้นเขาอะนะ
เออ ขึ้นสิ
ครับ
แยกบ้านก้านเหลือง
เขาก็เป็นนักเตรียมเปิดร้านอยู่นั่นเนาะ เป็นนักเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ
เพิ่นก็เปิดอยู่ครับ เพิ่นอันพัฒนาร้านเพิ่นก็เปิดอยู่ แต่ว่าเซาะไอ้อันนั้นไปนำต่อเติมครับ ต่อเติม บ่ได้ปิดครับ
จ้ะ แล้วร้านขายเสื้อผ้าขายนี่ก็
เพิ่นไปร่วมงาน
เออ ปกติเขาจะก็เปิดอยู่แม่นบ่
เปิดเมื่อสองมื้อนี่แหละเพิ่นไปซอยงาน
อ๋อ
ก็เลยบ่ได้เปิดครับ
เป็นญาติของป้าแตนที่เสีย
บ่แน่ใจว่าเป็นญาติหรือเปล่า แต่ว่าเขาเป็นผู้นำนะครับ ครอบครัวผู้ใหญ่บ้าน
จ้ะ
ครับ กับลูกบ้านก็ต้องได้ไปร่วมนะครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับ ก็มี FC มานะ มาเที่ยวหน้าบ้านนะฮะ เราก็เป็นแขก เป็นแผนกต้อนรับนะ เป็นรีเซพชันนะฮะ เราดูแลนะครับ ให้คำข้อมูลไปเนาะ อาจจะครบถ้วนไม่ครบถ้วนบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ตามที่เราพอจะมีข้อมูลเนาะ ตัวไหนถ้าให้ข้อมูลได้นะครับ ตัวไหนที่เราไม่รู้เราก็ถามผู้รู้นะครับ เหมือนเมื่อกี้บ้านก้านเหลืองเนาะ ทางไปนี่นะฮะ adisorn ก็ไม่ค่อยรู้นะ บ้านก้านเหลืองอยู่ไหนนะ ก็ต้องถามผู้รู้นะฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ